ครับผม
โทรมาจากโรงพยาบาลนะครับ
ครับ
ผมจะโทรมาถามว่าทำไมคุณถึงไม่ได้เข้ามาตรวจตามที่หมอนัดไว้เมื่อเช้าครับผม ไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับหรือว่าถูกไปแล้วครับ
อืม
ทราบไหมครับว่าการที่ เราเป็นการคนมีความรับผิดชอบเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะครับ
ครับ
คุณทราบไหมครับว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยก็มีน้อยแล้วก็รายชื่อคนไข้เนี่ยยาวเหยียดถ้าคุณผิดนัดแล้วก็ผมก็ต้องข้ามคนต่อไปนะครับ
ครับ
เอ่อเอางี้แล้วกันครับเดี๋ยวผมจะนัดใหม่ให้คุณแล้วกันนะครับ แต่แค่ครั้งนี้แค่ครั้งเดียวนะครับ งั้นเอาเป็นช่วงเช้าเวลากี่โมงดีครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็ อย่าลืมที่จะนำตัวอย่างอุจจาระมาด้วยนะครับ
อ่าครับ
มันเป็นอุจจาระใหม่ในวันนั้นนะครับแล้วก็ต้องเก็บในภาชนะมิดชิดอย่างดีเลยนะครับจะเป็นอุจจาระจากเมื่อวานวันก่อนอะไรไม่ได้นะครับพอจะทำได้ใช่ไหมครับ
น่าจะได้ ครับ
เอ่อแป๊บนะครับเดี๋ยวผมขอจดข้อมูลแป๊บนึงนะครับนามสกุลของคุณคือเลิศรัตนโสภาพิบูลชัยศรีรัตน์สิริกุลใช่ไหมครับ
อ่า
อ่าแล้ว แล้วมีใครได้แนะนำคุณเกี่ยวกับการวินิจฉัยเอนไซม์ในอุจจาระบ้างไหมครับ อ๋อนั้นผมก็ต้องขอประทานโทษนะครับ คงจะเป็นการเข้าใจผิดกันนะครับ ลืมลืมมันไปแล้วกันนะครับ
อ่า อ่า
และสุดท้ายนี้นะครับผมขอให้คุณสามารถขับถ่ายอุจจาระได้ตามต้องการในทุกเวลานะครับ ไปแล้วล่ะครับ
ครับ
บาย
ครับ
ใครวะพี่
ใคร
ผมไม่รู้อ่ะโทรมาจากมาเลเซีย
มันบอกมันบอก มันบอกว่าอะไร
มันบอกว่าที่ว่าเราไปตรวจสุขภาพไปยังมันนัดหมายแล้วมันพูดถึงชื่อคนอื่นมันมันชื่อว่าชื่อผมเป็นชื่อนั้นน่ะชื่ออะไรนะชื่อเลือดอะไรเหรอว่า
มันมันให้ไปตรวจอะไร
มัน ตรวจไอ้นั่นน่ะตรวจไอ้ไอ้ อุจจาระอะไรนั่นแหละตรวจอุจจาระตรวจ
ไปตรวจขี้
เออ
คนบ้าอะไรโทรไปตรวจขี้
ผมนึกว่าเป็นคอลเซ็นเตอร์นะ
แล้วพี่จะไปคุยกับมันนานทำไมมันจะเสร็จตรวจขี้พี่ควรจะวางแล้ว
เมื่อกี้ผมนึกว่าเป็นไอ้นั่นไงนึกว่าเป็นเพื่อนของไอ้เสี่ยไง
แล้วเขาจะไปคุยเรื่องตรวจขี้ได้ยังไงล่ะพี่เพื่อนเปีย
โอ้
เออพี่ก็ไปคุยกับมันตั้งนานเลย
เออใช่มันก็โทรมาเมื่อกี้ไงผมก็นึกว่าผมก็รับสาย
แล้วผมก็รออยู่นึกว่าเพื่อนเปียสรุปมันตรวจแล้วตรวจตรวจขี้
เออที่ไหนนัดที่ไหนนะมันเออเหมือน เมื่อกี้ผมยังแปลกใจว่าเอ๊ะมันจะเป็นคอลเซ็นเตอร์นะโทรมาหลอกแค่เนี่ย
โอ้โหขนาดเขาหลอกพี่ก็ยังคุยกับเขาอยู่ตั้งนานเนี่ยจนจบเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่เรื่องที่แบบเพื่อนเสียใช่ไหมเนี่ยอันนี้คนละเบอร์ใช่ไหม
มันจะไม่ใช่เพื่อนเสียไงใครเพื่อนเสียเขาจะมาขอตรวจขี้พี่เหรอ
โอ้เหรอ
เออ แล้วพี่ไปคุยกับเขาจะจบเลย
เออนั่นแหละโทรมา
แต่เขาเอาเบอร์อะไรพี่ไปทำอย่างอื่นได้นานเลยนะเนี่ยนะไอ้เบอร์มาเลเซียพี่คุยกับมาตั้งนานเนี่ย
เออเออผมว่างั้นแหละขึ้นมาเลยจู่ๆขึ้นมาตอนแรกผมนึกว่าเบอร์เพื่อนเสียนะที่เราเห็นว่าปลดล็อกปุ๊บโทรมาปั๊บไปแล้วเบอร์ใครวะผมยังงงอยู่
เออ
ก็พาไปตรวจขี้ซะแล้ว
เหมือนกันนะ
ไปตรวจขี้เรื่องอะไรวะ
ตรวจเชี่ยว่าผมพาตรวจที่ว่า ไอ้อยู่โรงพยาบาลคุณได้นัดโรงพยาบาลไว้นะครับอย่างนั้นอย่างนี้มันก็พูดไปนะผมนัดตอนไหนวะ
เออ ไม่ตอบมาหรอว่าตอนไหนวะ นี่ก็ไปคุยกับมันต้องเป็นเรื่องเป็นราวครับครับครับเลย
เออโอ้อันนี้ไม่รู้ใช่ไหมดิว่าเป็นเบอร์ใครไม่รู้
จะไม่รู้ได้ยังไงเราบอกว่าเบอร์เพื่อนเสียมันไม่ใช่เบอร์นี้
เดี๋ยว โอ้
โอ้ย
งงเลย